โอ้ยยางหัวซะเนาะ
เพื่อหยัง
มื้อนี้สิพาเอาเฟืองไปใส่กกหน้าดินพี่น้อง กกหน้าดินมะพร้าวน้ำหอมเนาะ เพื่อให้หน้าดินมันบ่แห้ง ให้มันเป็นปุ๋ยกับต้นมะพร้าว มีน้องชายสุดหล่อนี่พี่น้อง เอาใส่อีก <laughs> รอแล้วล่ะบ๊ายบาย ไปกับซาเล้งคู่ใจพี่น้อง <laughs> ไปกับซาเล้งคู่ใจ
<laughs> แม่ยังมาจบเรือแพอยู่
อืม
ไปเฮ็ดแพเราพังเด้อ
ไป มันบังเจ้าของเด้อจะเอาไปเฮ็ดหยังเกาะ
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยมะพร้าว ใส่อีกย่อหลอดเนี่ย
อืม ค่อยมาเอาอีกก็ได้ตัว เอาคือบ่ติดหรอบ่ชะนี่โอ้ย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 เอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องเบิ่งสวนมะพร้าวครับ ปลูกได้ฮอดเดือนเมษานี่ครับเมษานี่ก็ครบครบสามปีครับ เจ้าเพิ่นก็ว่าอัน ปีสองปีสองปีห้าเดือนสองปีครึ่งสองปีแปดเดือนนี่ก็เป็นหน่วยแล้วครับกล้วยเริ่มแล้วครับ เริ่มเบิดสภาพแล้ว เริ่มสิบ่ได้กินมันแล้ว <laughs> ปลูกใหม่ใหม่มองนี่ก็เศร้า เอาออกเอาส่วนนี้ออกครับ
พ่อเอาใส่ไว้เฮ็ดหยังนี่พ่อ
ห่มดินห่มดินศาสตร์ของพ่อหลวงเฮาหรือว่าต้องห่วงห่มดินให้เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชเอาห่มไว้ รักษาหนาดินคุ้มหนาดินไว้ ขันห้องบกคุ้มมันก็แห้ง ต้นข้าวห้องก็สิบ่งาม เอาออกไกลๆต้นก็ได้ลูก เอาออกไกลๆห่างๆ จะไปคุ้มปกปกไอ้นี่มัน ปกไอ้นี่งอก เพราะว่าหากเพิ่นจะมาข้างนอกพี่แล้ว ข้าว สองปี กว่าๆฮอดเมษานี่ครับสามปี
ข้าวหอมมาพ่อ
น้ำหอม ข้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเพิ่นครับเอามาจาก ไปซื้อมา <coughs> จากงานเกษตรหม้อบนครับ จังสิกับวัดสภาพเลยพี่น้อง <laughs> ข้าวขึ้นเพิ่นก็สิเบิด เบิดรุ่นของเพิ่น
เอ้าพ่อน้ำไปใส่
น้ำหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้เอาน้ำลงคลองนี่ ส่วนนี้งาม คิดว่าจะออกเป็นหน่วยอยู่ปีสิมา ตัวนี้เป็นช่วงโคกหนองนา เพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาเฮ็ดเปลี่ยนปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยนมาปลูกใหม่ กำลังสิขึ้นสิงามเลยครับ ข้าว อาจปุ๋ยบ่ทันได้ใส่ บ่งามครับปีนี้ช่วงนี้ ต้นตะไคร้ขายไปวัดก็มี ในบ่อเฮาก็มี หอย ปล่อยปลาน้ำครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆมีเวลาเฮาก็มาเฮ็ด มีได้บ่มีเวลาก็ บ่ได้ก็มาไกลเพิ่นแหละ มันต้องใส่ปุ๋ยครับมันต้องใส่ฝุ่น จะเริ่มจะดี
พ่อจะจักเดือนแล้วนี่พ่อ
ตัวนี้บ่
โคกหนองนาไหม
โคกหนองนาเฮามันเฮาเริ่ม ขุดวันที่สิบ พฤษภา แต่ว่าเฮาเริ่มลงมือปลูก ยี่สิบหกมิถุนาแม่นบ่ที่เฮาปลูก
เนี่ย
ยี่สิบหกมิถุนา มะพร้าวนี่ปลูกตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหา มันบ่ขึ้น ส่วนผสมของแท้ครับนี่หดหญ้านี่เสียอยู่กับพวกกล้วย <laughs> แดงก็กำลังสิเป็นหน่วยครับ โอ้ยแม่หวานแล้วบ่เยอะเครือขึ้น กำลังสิเป็นหน่วย รอหน่วยแหละโอ้ยหักแต่มันกรอบเลยบ่ โคกหนองนา จักเดือนหน่อย พฤษภามิถุนามิถุนาเริ่มปลูกกรกฎาสิงหาคม แปดเจ็ดแปดเดือน
แปดเดือน
อืม ก็เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแน่แล้วครับ มี ปลูกผสมผสานกันไป ตั้งกรมพัฒนาชุมชนเพิ่นก็ม่วงมาปลูก ข้าวเนี่ย กล้วยเฮาระยะแปดเดือนครับเริ่มออกออกเครือแต่ก็มีครับ เพราะว่าเฮาปลูกต้นใหญ่ นี่คือน้ำมดเพิ่น ให้มาปลูกนะครับเนาะเพิ่งพัฒนาชุมชนเพิ่น
เอาออกหน่วยแล้วตัวนี้
ออกมีหน่วยแล้วเด้ นี่หน่วยมัน <laughs> นี่บ่ สุกแล้วบ่วะ
ตั้งว่าหน่วยหนึ่ง
เออเกียบสุกเลย <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับเจ็ดแปดเดือน ถ้าปลูกต้นใหญ่ตัวใดก็เริ่มถอกปี
ไปเบิ่งหอมแน่น
ต้นนี้ กำลังถอด มาลงพักตบไว้
มะเขือ
พักตบ มาลงคลองไว้เพื่อจะเอาขึ้นปกต้นใหม่ ต้นเป็นต้นกล้วย หอมทองครับ ปลูก พริกปลูกมะเขือครับ ผสมกันกับแกงเนี่ย มะเขือเนี่ย นี่คือโซนโคกหนองนาครับไป น้องเฮา ตะไคร่ก็เริ่มออก ไปซ่อมสิเบิดล่ะ โอ้ย
หอมนี่จักเดือนพอนี่
หอมเริ่มปลูกหลังปีใหม่
เดือนเดียว
หลังปีใหม่ก็สิประมาณเดือนหนึ่ง
แบบงาม
เดือนเดียว เพราะว่าปลูกหลังปีใหม่ พี่ประมาณมันที่ ที่สิบที่สิบสองพี่เด้อ สิบสิบเอ็ดสิบสองเริ่มปลูก
บ่พอเดือนจ้ะ
แล้วก็ต้นกัน
ก็เทศปลูกพร้อมกัน
แม่น <laughs> แค่เทศ โมเดลแค่เทศมันปลูกก่อนตัวนี้ เขือครับเขือเขือก็ ปลูกไว้พอได้กิน นี่หน่วยกินตลอดครับพี่น้อง
อุ้ยปลามันบ่อน
ก็จะเป็นปลานิ่นเนี่ยเอาลง มะพร้าวกับพ่วมขึ้น ส่วน <coughs> ต้นนี้ของลุงกบ เพิ่นเอามาฝากปลูกห้าต้น เหลือสี่แมนหนึ่งสองสามสี่
ได้นี่บ่
ห้าครับต้นมันตาย เขาใส่เป็นระบบน้ำแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง ปล่อยลงไปเรื่อย <laughs> เป็นแผงโซลาร์เซลล์
จักแผงเนาะ
สี่แผง อืม
ราคาอยู่เท่าใด
ราคาตัวนี้คือเขาสั่งมาติดตั้งเองก็อยู่สองหมื่นกว่าสองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ดนี่แหละประมาณอยู่นี่ นี่คือคาเหลือง ส่วนคาเหลือง คาเหลืองก็ปลูกแกมไปตัวนี้มัน ย่านพ้นห่มเอาพืชพืชเตี้ยเอาคาเอาไอ้ บักซีดาใส่ <coughs> ย่านพ้นสูงถ่วม
พอปลามันเหลือบ่นี่
เหลือแล้วเนาะ เหลือหลายอยู่เลย
ปลานิ่นน่ะนะ
บ่ได้ให้หัวอาหารเพิ่นเพราะว่าเฮาเลี้ยงเอา เอาเฟืองเก็บเป็นแซมเบียดให้เพิ่นกิน นี่หอยน้ำ หอยผมก็ลงครับ นี่ เอา หอยเสรีครับ นี่ทั้งเสรีทั้งหอยจูบ พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้บ่ได้ซื้อเพิ่น นี่ตะเกียวพุ่นละ เดือนห้า เดือนหกพุ่นละจังสิได้กินดอกเพิ่น นี่คือโซนโคกหนองนาครับพัฒนาชุมชนเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดให้
พอตะไคร่นี่ขายได้มื้อมื้อหนึ่งเขาสั่งมื้อละจักโล
อยู่ประมาณบางมือก็ยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่ ก็บ่ต่ำกว่ายี่สิบโล ออกเรื่อยๆครับ ออกจนแถวนั่นจน เบิดล่ะยังแต่โซนนี้ละ แต่สิได้อีกหลายโลเติบอยู่
แตงเด้อนั่นแตงเด้อนั่น
มาปลูกปลูกแกงบ่
<laughs>
คุณบ่ทันได้ใส่
ใจแล้ว
บ่ ใส่ขี้ไก่บ่
นี่ใจขี้ไก่ก็ปุ่น
ส่วนนี้สิเป็นไผ่ครับรอบ ไผ่กิมซุ่งผมปลูกไว้สี่กอ ห้าห้ากอ <laughs> คิดว่าจะได้กินหน่วยกิน <coughs> กินนอเพิ่น
พี่รวย
นี่ต้นบักสมอบักฟักเมก ตัวนี้คือเป็นกกโมงครับต้นโมง
ต้นโมง
โมง กกโมง กกสมโมงต้นแค่ ฟักเมก ตัวนี้เป็นส่วนปลาครับ เป็นปลาเป็น ที่ต้นซักต้น กระเดาครับกระเดาทวายครับดอกเพิ่น ออกแล้ว ตัวนี้ปลูกก้อนครับ สมอ
เบิ่งอ้อย <laughs> อ้อยเบิดแล้ว
อ้อยหมดแล้ว <laughs> อ้อยยังกันเบิดยังหลายเติบอยู่ ไอ้ต้นนี้งาม
พอคันคันอ้อยขายนี่มือหนึ่งเขาสั่งขายได้มือละจักขวด
กูมูอยู่ ก็
ประมาณ
อยู่ประมาณก็ยี่สิบขวด สิบห้ายี่สิบสามสิบนี่ละมือละ ขวดละสี่ห้าร้อยนี่ละ
รายได้จากขายอ้อยนี่ประมาณสี่ห้าร้อย
แมน
ประมาณนี้
ได้ได้ได้อยู่คู่มืออยู่ช่วงนี้แต่ว่าจังน้อยก็เบิดแล้วละบ่หลาย
ก็ตะไคร้
ยัง ตะไคร้ยังหลายเติบอยู่
ตะไคร้มือ มือหนึ่งก็สามสี่ร้อยเนาะ
<laughs> ก็มีบางมือก็สองร้อยสามร้อยแล้วแต่เพิ่นสั่งมาละ เพิ่นสั่งมาแล้วแต่เพิ่นเอาเรือเพิ่นเข้ามาเขาก็เฮ็ดให้เพิ่น ปล่อยซึมกำลังสิงาม พอม่วนเขาก็ตัดเบิดอ่ะ
ไม่รู้
ฟังเขาเตรียมไปห่มดิน พอเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยมันทั้งมือกะ <laughs> บ่ได้มาเฮ็ด กล้วยปลูกพร้อมกันแต่ว่าโซนนี้น้ำมาบ่ทันฮอด อาศัยตั้งแต่นี้ คลองใส่ไก่จะซึมขึ้นมา นี่เที่ยวข้าวเขาปลูกเลย ที่สามปีแล้วแต่พร้อมกันกับซุ่มนะแต่ว่า <coughs> เขาขุดขึ้นมาปลูกใหม่เพราะว่าเพิ่นมาโจกโขกน้องนางก็เลยเป็นแนว นิดหน่อยก็สิเป็นซุ่มนี่ละตะไคร้ออก เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ปลูกไปนั่น กล้วยต้นมันจะตายพ่ายแล้วมั้ง เลี้ยงเออเฮอกันแล้วตายพ่ายแล้ว น้องต้นตัดทิ้ง
แล้วหรอบ่
โอ้ขึ้นแล้วตัวนี้
โอ้ย <laughs> แล้วหรอบ่พี่น้อง
เมือดแล้วเมือดแล้วไปเลิกงาน โอ้ เฮ็ดคำเฮ็ดเมือดใช่วะ เศร้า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  พอแล้วพอแล้ว
ธุรกิจครอบครัว ปิดคลิปพ่อ ปิดคลิป
ท้ายสุดท้ายนี่ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้อยากเฮ็ดผู้อยากเฮ็ดอยากทำก็ไปร่วมโครงการเพิ่น พัฒนาชุมชนเนาะครับสันบ่สันเฮาก็มีทุนก็เฮ็ดเอา พอเฮ็ดไปเรื่อยๆครับมีทุนหน่อยก็เฮ็ดได้พี่น้อง บ่ต้องทุนหลาย บางคนว่าแม่นแล้วจะมีทุน มันก็บ่แม่นครับคันเฮามีทุนหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดหน่อย ค่อยใหญ่ไปเรื่อยเนาะครับ นี่นี่ก็ พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องพอได้บ่ได้ซื้อกับเขาว คันเฮาซื้อหลายก็บ่ไหว ก็คือเฮาอาศัยว่าเฮาบ่ได้ซื้อนี่แหละเป็นกำไร มือเล็กมือน้อยเนาะ คอยเฮ็ดไป ก็ ท้ายสุดนี่ก็อยาก ฝากพี่ฝากน้องเฮ็ดไว้ ซ้ำเฮามีเหี่ยแห้งแข็งแรงเนาะ คันสิมาเฮ็ดตอนเฒ่ามันก็เบิดแห้งเลยพี่น้อง ก็ ท้ายสุดสุดท้ายนี่ก็ สวัสดีครับพี่น้องครับ